สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมแจ็คเซอร์เกมเมอร์วันนี้เรามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ Skywars นะ ก็เป็นเซิร์ฟของ LBSG อันอีกอันหนึ่งนะ ก็ ค่อนข้าง ผมพูดง่ายๆเลย ค่อนข้างเล่น Skywars ไม่เก่ง เฮ้ย ใครอ่ะ อ้าว เฮ้ยไอ้นี่โปรป่ะวะ อ๋อ คนจับเวลา31 วิครับปึ๊บปึ๊บ มีคนไทยไหม ไม่รู้ดิอาจจะมี ถ้าได้ยินเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยกันด้วยนะครับ มาถ่ายที่ พวกเขาเรียกอะไร เป็นคลองป่ะ ชื่อ เวเลย จึงจึงจึง อ๋อมันนานยังเลยว่าเย็ด ลังจะพูดมาแล้ว2 1 ลุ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  มีกล่องตรงนี้หนึ่งกล่อง นี่ได้ของดี เฟี้ยวไปเลย อ้าวเอาหยิบมาเยอะเลยอ่ะ โอ้เสียงแมวสโนบอล ว่าของดีอีก เอานี้ก่อน มาเสียงเรือมาแล้ว ไม่ผมต้องขออภัยด้วยบอกแล้วมันจะมีเสียงรบกวน พูดไม่ฟังเลย มีกล่องตรงนี้อีกหนึ่งกล่องผมรู้ ผมเล่นบ่อยได้ดาบมาแล้ว เสียงคลื่นดังตุ๊บตับตุ๊บตับเลย โอเค ดาบ นี่ก็ไปสโนว์บอล อาหาร โอเคค่อนข้างดีอยู่ อุ้ย เอ้ยเอหมอนั่น จะไปหาตรงนู้นดีกว่า ดีไหม คุณว่าดีไหม ผมว่าค่อนข้างดีนะ เอ้ยลืมทำว่าจะทำแชลบ อย่างนี้สิอ่ะเอา ดาบสิตรงนี้ต้องเป็นดาบ โน โอ โนบอล แลบ แล้วก็ นี่ก็ จุบปั๊บ โอ้โอ้ไม่ โดนสโนบอลครับ ไม่ได้เลยสโนบอลมันฆ่าผม ไม่ใช่ ไปเลยไปดิ เฮ้ย เราชนะเนี่ยเราน่าจะได้ตังค์นะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเลย ไม่ได้ลงคลิปนาน ซึ่ง ผมติดภารกิจสอบ ต้องอ่านหนังสือ นะ เป็นอะไรที่ เบื่อมากเลย ทำการเปลี่ยนสกินดู เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ผมว่าผมจะใช้สกินนี้แหละผมไม่เปลี่ยนละ ขี้เกียจ <laughs> ก็จะแต่งได้ พูทีม มีพูด้วย พูพิกเอา ตรงนี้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 เอาข้ามไปสองตัวอย่างเงี้ยมันอยู่ข้างล่าง ปึ๊บ เปิดดิวะ อะไรอะไรอะไร จะว่า มันหินไปน่าจะปลอดภัยกว่าตรงเนี้ยเอ้ยนี่ไง iron boot iron boot เดี๋ยวมีตรงนี้เดี๋ยวใส่ไว้ก่อน นั่นเห็นไหมสโนบอล ใหม่แกเรือโอ้โหเบื่อชีพหาย นี่ เจอของดี iron boot เก็บไว้ ก็ เตรียมตัว เดี๋ยว โอเคตรงนี้นะเป็นบล็อกไม้ เป็นดาบเป็นนี่แล้วก็เป็นนี่ โอเค ซึ่งผมจะเขาต่อมาหาผม ยิงฟุบ เรียบร้อย อ้าว แหลก อ๋อ เขาเกือบตก คิดจะมาสู้กับพี่คิดผิดแล้วน้อง คิดผิดไปแล้วที่จะมาสู้กับพี่ การป้องกันที่ดีเลย เห็นไหมเขาก็ไม่มา ถ้าผมยิง ทดสอบนะ โดนไหมโดนไหมโดนไหมโดน นิดนึง อือหือ ว้า ตกตาย โคตรโง่เลย โคตรโง่เลย ไปแล้วหนูบอย อีไปเลยนะ ปึ๊บปึ๊บ มันต่อกันได้ โอเคปึ๊บปึ๊บ โอ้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  เสียวเหมือนกันนะ ชื่อมา ในกล่องมันก็ไม่มีอะไรเว้ย เอามาเอามา นี่แล้วกัน เสื้อกับกางเกง เอามาเอามา ได้กางเกงโอเค เคแมน โอ้ เดี๋ยวก็ตายด้วยสโนว์บอลเหมือนรอบที่แล้วอีก กำลังต่อบล็อกสโนว์บอลมา เจอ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  โอ้ ว่า โอ้ยไม่ดอก ก็ขอบคุณที่รับชมกันมาถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ชอบมากๆกดซับ และอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆท่านรู้ และมารับชมผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ